ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ สวัสดีค่ะ เรื่องราวสนุกสนุกน่ารักของสาวลึกลับนะคะ ที่พระเอกบังเอิญไปขับรถชนเข้า จนเธอต้องเข้ามาอยู่ในบ้านของพระเอกในฐานะแม่ครัว เธอจะสามารถมัดใจพระเอกด้วยเสน่ห์ปลายจวักได้หรือไม่ เราไปติดตามกันเลยค่ะ เอาเร็ว ขึ้นรถผมจะรีบไป ไปทั้งเมาเป๋แบบนี้ระวังเหอะ ฝ่ายหญิงกระฟัดกระเฟียดออกจากประตูห้องหนึ่ง ตามด้วยฝ่ายชายที่เดินเซนิดๆ พอพ้นประตูห้องเขาก็อุทาน พลางยกมือขยี้ตาเพ่งมองไปข้างหน้า ทำไมฟ้ามัวมัวล่ะ ยังไม่สว่างเหรอ แต่นาฬิกาตั้ง7 โมงแล้วนี่หว่า เอ๊ะ หรือนาฬิกาผมจะตายวะ เฮ้ย เรือนจะเป็นแสน มันไม่น่าจะเกเรเลยนี่หว่า นาฬิกาเศรษฐีของคุณไม่เสียหรอกค่ะ ที่เห็นมัวมัวเพราะหมอกลง ฝ่ายหญิงผมยาวสยายฟูฟ่อง สวมชุดยาวราวชุดราตรีรัดรูปทรงสีเขียว หากตรงคอเสื้อกลับกว้าง คว้าลึกจนเห็นเนินอก ยิ่งยามรีบร้อนออกมาจากโมเต็น เพราะฝ่ายชายรีบ แขนเสื้อข้างหนึ่งตกห้อย เผยให้เห็นทรวงอกขาวเกือบตลอด จนบ่อยที่มารูดผ้าม่านให้ตรงโรงรถ ต้องกลืนน้ำลาย ไปส่งปทุมก่อนนะคะ ไม่อยากนั่งแท็กซี่ เดี๋ยวใครมาเห็นจะกลายเป็นข่าว ฝ่ายชายขึ้นรถพลางยกมือตบท้ายทอยเรียกสติ ขณะฝ่ายหญิงขึ้นมานั่งเคียง แล้วก็เบียดตัวไปกะจะอ้อนเขา เราจะเจอกันอีกเมื่อไหร่ดีคะ ทุมชักติดใจคุณแล้วสิ ติดใจกระเป๋าผมมากกว่ามั้ง เขาออกรถ โดยมีมือไม้ของฝ่ายหญิงคอยวุ่นวายอยู่บนเนื้อตัวเขา ราวกับจะให้เขาพึงพอใจ จนต้องนัดหล่อนอีก นี่คุณอยู่เฉยๆสิ ยิ่งมาเมาอยู่ด้วย ถนนนอกโมเตนขาวโพลนด้วยสายหมอก บอยโบกมือให้รถผ่านออก หากพอเขาเร่งรถ บอยกลับรีบโบกมือห้าม พลางตะโกนบอก หากช้าไปเสียแล้ว เดี๋ยว มีคนมา รถเก๋งคันงาม พุ่งปาดออกไปสู่ถนนที่เห็นขาวๆมัวๆตามอาการเมาค้าง และมือที่ป้วนเปี้ยนอยู่บนตักเขา เสียงบ่อยตะโกนลั่น กระทบโสตประสาทเขาแว่วๆ แต่เสียงหวีดของคนข้างๆเขา กระชากประสาทเขามากกว่า ว้าย ระวังคน รถเบรกสนั่นพร้อมเงาดำๆที่มองเห็นแวบเดียวตรงหน้ากระจกรถก็วับหายไปในทันทีที่เขากระแทกเท้าเหยียบเบรกสุดแรงเกิด ตายแล้วคุณชาติ คุณชนคนตาย จิรชาติอ้าปากค้างเบิกตาโพลงก่อนพลุนพลันเปิดประตูรถเมื่อบ่อยโรงแรมวิ่งมาเคาะกระจก รายงานเสียงรัวเร็ว คุณชนผู้หญิงครับแต่คงไม่ตายหรอก เขาค่อยๆยื่นหน้าไปทางหน้ารถอย่างหวาดๆก่อนผวา เมื่อมีเสียงเอตโรแหลมๆมาจากคนที่ล้มกองอยู่หน้ารถ ซึ่งบัดนี้กำลังพยายามยันตัวลุกขึ้น ไอ้บ้าขับรถประสาอะไร ไม่ตายนี่คุณชาติฟาดหัวไปสัก 2-3 พันแล้วรีบไปกันเถอะ คู่ขาของเขาเข้ามากระซิบกระซาบ จิรชาติโบกมือไล่ตัดบท คุณนั่นแหละหาแท็กซี่กลับไปเองผมจะพาเขาไปโรงพยาบาล เขาย่อตัวนิดๆส่งมือไปให้ผู้หญิงที่ดูตัวเล็กๆบางๆแต่หัวกลับโตอย่างประหลาดด้วยผมถูกรวบเป็นมวยกลางศีรษะ มาผมช่วยดีกว่าคุณป้า ใครเป็นป้า เสียงแหลมแวดพร้อมกริยาผลุดลุกยืน แม้เจ้าตัวจะมีอาการคล้ายยืนไม่ติด แถมยังเอามือคลำแขนคลำหัวตลอดเวลา ทุเรศที่สุดเมาออกมาจากโมเตนไม่ดูชาวบ้านชาวช่องแล้วยังตาเซ่อเห็นชาวบ้านแก่อีก เอ้าตายละ ขอโทษทีหนูผมเห็นกล้าวผมนึกว่าคนแก่ ฉันไม่ใช่หนูด้วยนะ เริ่มมีคนหยุดดูเหตุการณ์จิรชาติโบกมือไล่คู่ขาที่อิดออดรำพันใส่หูเขา เร็วๆสิคะเดี๋ยวใครจำทุมได้ ไปแท็กซี่เลยคุณ เขาหมุนไปหมุนมาอย่างทำอะไรไม่ถูกโดยมีตาโตดุๆของคนเจ็บวาววับใส่เขา ผมว่าคุณขึ้นไปบนรถผมแล้วค่อยคุยกันดีกว่า ทำไมต้องขึ้นรถคุณเผื่อคุณพาฉันไปฆ่าปิดปากล่ะ ไปโรงพยาบาลเถอะหนู พวกเราจดทะเบียนรถเขาไว้แล้วจะเป็นพยานให้ มีพลเมืองดีท่าทางเป็นผู้ใหญ่สูงวัยแนะให้ ซึ่งจิรชาติรีบพยักหน้าและเริ่มอายคนมุงดูเต็มทนแถมยายคู่ขาที่แยกไปยืนชะโงกชะแง้หาแท็กซี่ ยังเป็นเป้าสายตาขนาดมีเสียงเปรยมาเข้าหูเขา ออกมาจากโมเตน หูตาเลยลายไปหน่อยโว้ย ยิ่งหุ่นขนาดดาวยั่วแบบนี้ด้วย ตกลงคุณจะเอายังไง เขาถอนใจเบื่อๆขณะถามหล่อน นึกเบื่อโชคชะตาตัวเองเต็มที ซวยแต่เช้า อุตส่าห์จะรีบกลับบ้าน ไปเตรียมเอกสาร เพื่อเข้าประชุมบริษัท เฮ้อ จ่ายค่าหมอมาแล้วกัน ฉันจะไปเช็คที่โรงพยาบาล เท่าไหร่ เขาหรี่ตา มองกวาดหล่อนทั่วร่างเหมือนประเมินราคาสินค้า ใบหน้าขาวๆเรียวๆผมมวยโตเชิดขึ้นทันที แววตาจ้าวับอย่างคนไม่ยอมอะไรง่ายๆ100,000 แม่คุณ แม่เจ้า นี่คุณเที่ยววิ่งมาให้รถชนเพื่อหาเงินแบบนี้เหรอ 100,000น่ะ ผมจะจ่ายให้เฉพาะเป็นศพเละกลางถนน ไม่ใช่เฉี่ยวถลอกนิดๆหน่อยๆ แล้วมายืนฉอดๆโก่งค่าตัว อีหนู ถ้าตกลงกันไม่ได้ เรียกตำรวจมาจัดการดีกว่า กินเหล้าฟุ้งแบบนี้เราได้เปรียบ ตาลุงคนเดิมแนะอีก คล้ายเข้าใจเจตนาคนเสียหาย ที่จงใจโก่งราคาสูงลิ่ว เพราะโกรธมากกว่าจะอยากได้จริง จิรชาติปลายตามองคนทั้งคู่ ถอนใจเฮือก มีหน้าม้าด้วยแฮะ เอาล่ะ เชิญขึ้นรถ ผมจะพาคุณไปโรงพยาบาล ให้เขาเช็คให้ละเอียด หมดเงินแสนเงินล้านผมไม่เกี่ยง แต่ต้องสมเหตุสมผล เอ้าลุง ถ้าจะเป็นพยาน เชิญจดทะเบียนรถผมไว้เลยนะ เผื่อมีข่าวผู้หญิงถูกฆ่าปิดปาก ลุงจะได้เป็นพยานไง ไปเถอะอีหนู โยกนักก็ฟ้องร้องเลย คนมีเงินสมัยนี้อย่าพูดด้วยภาษาอื่น ใช้ภาษาเงินก็พอ สาวผมมวยพยักหน้ายกมือไหว้คนเชียร์ ก่อนเดินกระเพกไปขึ้นรถเก๋งคันหรู โดยมีบรรดาไทยมุงยามเช้าตรู่ ตบมือให้กำลังใจตามหลังมา จิรชาติออกรถ แทบจะทันทีที่หล่อนดึงประตูรถปิด ออกมาทำอะไรแต่เช้าล่ะ แถวนั้นไม่น่ามีผู้หญิงดีๆมาเดินนี่ อ๋อ ต้องมีเฉพาะผู้หญิงที่มากับคุณงั้นเหรอ เขาสะอึก ปลายตามองอย่างเริ่มให้ความสังเกตเป็นครั้งแรก ท่าทางไม่ใช่เล่นยายคนนี้ แต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่ใช่ผู้หญิงพื้นๆหรอก เพียงเลี้ยวออกจากถนนในซอย วกกลับที่ถนนใหญ่อีกเลี้ยวเดียว เขาก็พาหล่อนมาถึงโรงพยาบาลเอกชน ที่นั่นได้ชื่อว่าแพงที่สุดในยุคนี้ เขาจอดรถใกล้ประตูอาคาร พอยามกลากจะมาไล่ เขาก็ผลักประตูลงไปบอกห้วนๆอย่างคนเคยตัวกับการใช้อำนาจ มีคนเจ็บมาด้วยจอดเดี๋ยวเดียว เอ้า เร็วสิคุณ ผมมีธุระต้องรีบไป ฉันเองก็มีธุระ หล่อนสวนเสียงแข็ง ก่อนไปฉอดๆที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ก่อนเขาจะออกปากเสียเอง ดิฉันถูกรถชน คุณคนโน้นชน กรุณาเช็คดิฉันให้ละเอียดด้วย เพราะเขายินดีชดใช้ค่าเสียหายไม่อั้น ศีรษะกระแทกไหมคะ ถ้ายังไงจะได้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เลย จิรชาติมายืนหน้าเซ็ง รอเจ้าหน้าที่ทำบัตรก่อนสะดุดนิดๆ เมื่อหล่อนระบุชื่อ นางขัตติยานีค่ะ อายุ 24 อ้อ แต่งงานแล้ว เขาถอยห่างมา หยิบโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงมากด แล้วก็กรอกเสียงหงุดหงิดไป ป้าแรมเหรอฮะ ฮะ ผมเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย ป้าช่วยโทรเข้าบริษัทบอกคุณเปิ้ล ว่าผมของงดประชุมเช้านี้นะ ผมโทรตอนนี้คงยังไม่มีใครเข้าบริษัท โอเคนะ แล้วเขาก็เดินหน้านิ้วคิ้วขมวดมาหาคู่กรณี ที่ยืนในท่าคอย พร้อมพยาบาลรถเข็นนั่ง ฉันจะเข้าห้องเช็ค หวังว่าคุณคงอยู่จนทุกอย่างเรียบร้อย ไม่ต้องกลัวผมหนีหรอก หรือถ้าผมรำคาญมากๆ ผมอาจเรียกทนายมาจัดการแทนก็ได้ หล่อนลงนั่งรถเข็น แล้วบุรุษพยาบาลก็เข็นหล่อนหายไปตามทางเดินโล่งกว้าง จิรชาติยกมือตบท้ายทอยอย่างหงุดหงิด เมื่อเห็นชัดทีเดียว ว่าเจ้าหน้าที่ตรงเคาน์เตอร์แอบสบตากับรปภ.คล้ายเตือนให้ระวังเขาจะหนี ดูไม่ออกหรือยังไงว่าเขามีสตังค์ วันนี้มันวันอะไรวะ ซวยขนาดชนผู้หญิง ยังเป็นผู้หญิงมีผัวแล้วอีกด้วย หรือที่พวกนี้เขามองอย่างไม่ไว้ใจ เพราะเขารีบออกจากโมเตน เสื้อแสงยับ ยัดชายเสื้อเข้าขอบกางเกงไม่เข้าที่ ผมเผ้ายุ่ง แถมยังมีกลิ่นเหล้าอีกต่างหาก